สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงาน EDR ขออนุญาตแนะนำขั้นตอนการลงเวลาปฏิบัติงานสำหรับบุคลากรในสถานศึกษาทุกท่าน โดยการสแกน QR Code ผ่าน Application EDR Plus เมื่อบุคลากรทุกท่านมาถึงสถานศึกษา และไปยังจุดที่สแกน QR Code แล้ว ให้ท่านคลิกเปิด Application EDR Plus แล้วเลือกที่สแกนโค้ด และนำโทรศัพท์ไปสแกนยัง QR Code ตามจุดที่สถานศึกษาได้กำหนดไว้ จากนั้นโทรศัพท์จะเปิดกล้องเพื่อให้ท่านถ่ายรูปลงเวลาเข้างานอย่างจุดสแกน ตรวจสอบตำแหน่งที่เช็คอิน เมื่อเรียบร้อยแล้วให้กดตกลงเวลาเข้างาน เพียงเท่านี้บุคลากรทุกท่านก็สามารถลงเวลาเข้างานได้แล้วค่ะ เมื่อสิ้นสุดการปฏิบัติงานในแต่ละวันแล้ว บุคลากรทุกท่านสามารถสแกน QR Code ลงเวลาออกงานผ่าน Application EDR Plus ได้ดังนี้ค่ะ โดยไปยังจุดสแกน QR Code อีกครั้ง เปิด Application EDR Plus แล้วคลิกเลือกสแกนโค้ด นำโทรศัพท์ไปสแกนยัง QR Code ตามจุดที่สถานศึกษากำหนดไว้ จากนั้นโทรศัพท์จะเปิดกล้องเพื่อให้ท่านถ่ายรูป เพื่อลงเวลาเข้าออกงาน ตรวจสอบตำแหน่งลงเวลาออกงาน เมื่อเรียบร้อยแล้วให้กดปุ่มลงเวลาออกงาน เพียงเท่านี้ท่านก็สามารถลงเวลาออกงานได้แล้วค่ะ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ LINE Official EDR Plus ค่ะ ขอบคุณค่ะ